จานครับใส่อ่ะโอเค
โอเค
อยู่ไหนอีก โอ้โหทำไมกินจานเลอะทำไมไม่รีบล้างล่ะ
จริง นะลูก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 อย่าวิ่งลูกพ่อตามไม่ทันแล้ว โอ้ยเร็วๆอย่าทำแบบนี้ อย่าทำแบบนี้
พ่อขอตัดหญ้าก่อน
ปา ปาโบถูพื้นดูดฝุ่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 นเร็ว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 อีกอันหนึ่งสวยอันนี้อันนี้อันนี้โอเคเยี่ยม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 
ดูดฝุ่นดูดฝุ่น ดูดฝุ่น ดูดฝุ่น ฮึบ ฮึบ ฮึบโอเค
อันไหนอีกอันนี้อันนี้
ฮึบ
ลูกอย่าเพิ่งร้องนะลูก
โอเคอ้าวร้องอีกแล้วร้องอะไรบ่อยจัง
ลูกลูกใจเย็นๆเร็ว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 
แม่มาเหรอ หรือใครมา
ใครมา
ใครมา ว้ายสวัสดีครับทุกคนวันนี้เรามาในเกมสุดแปลกสุดเกรียนนะครับผม
ชื่อเกมว่า Please Stop Crying โปรดขอร้องหยุดร้องไห้สักที
หยุดร้องเถอะลูกพ่อไม่ไหวแล้ว
ก็คือเกมนี้เราต้องมาเลี้ยงเด็ก แล้วเราก็ต้องมาทำงานบ้านด้วย
ก่อนจะไปดูฝากทุกคนทำอะไรกีตาร์
กดไลค์แล้วกด นะ
กดติดตาม
ใช่แล้วไปดูกันเลยไป
แล้ว
ไป โอเคเริ่มเกมมา
แม่
คุณแม่บอกว่าจะไปทำข้างธุระข้างนอกสักครึ่งชั่วโมงหรือเปล่าปล่อยให้เราอยู่กัน2คนแล้วก็ต้องทำงานบ้านให้เรียบร้อยนะครับ
อ๋อ
ใช่
โอเค
มา
อ๋อก็จะมีทิ้งขยะ
โอเค โหดูห้อง
ดูดฝุ่นมั้ง แล้วก็ตัดหญ้า
ตัดหญ้า
เลี้ยง
เฮ้ย
นี่แหละ
เด็ก นี่คือลูกของเราชื่อว่า
ลูกของเรา โอ้โห อย่าเพิ่งร้องดิลูก Baby is crying
Maybe it's crying เอ้า
โอ้
โอ้โอ้โอ้ลูกก่อนเอ้าโอ้ไงอะ
โอ้โอ้โอ้ยังไง โอเคโอเค เร็ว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 
อ๋อ เราต้องกด
หยุดร้องลูกหยุดร้องหยุดร้อง
หยุดย้องแล้วหนึ่ง
โอเคปล่อยลูกลงเดิน
โอเค
โอเคต่อไปพ่อจะต้องทำงานบ้านนะทุกคนเรามีเวลาจำกัดนะครับ
โอเคแล้ว
ด้วยเวลา2นาทีครับ
โอ้ยตอนนี้2 นาทีแล้วเรามัวแต่เล่น
เราจะเริ่มทำงานบ้านจากอะไรก่อนดี อ่ะอันนี้เครื่องล้างจานโอเค
โอเคเราต้องหาจาน
เราจะอ่ะเอาร้องอีกแล้ว
เอาร้องอีกแล้วยังไม่ทำอะไรเลย
ลูกหยุดร้องก่อนลูก
เร็ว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 
เร็วเร็วเร็ว อย่างงงแง
เร็ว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 สวยโอเคเร็ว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 หยิบกันก่อน
โอเคปล่อยลงไป จานครับใส่อ่ะโอเค
โอเค
อยู่ไหนอีก โอ้โหทำไมกินจานเลอะทำไมไม่รีบล้างล่ะ
จริง นั่นน่ะสิสงสัยเป็นคนขี้เกียจล้าง
มันจะล้างออกยากอะสิไม่ใช่อะไรหรอก
ใช่โอ้
อยู่เอาร้อง
ร้องอีกแล้ว
ใจเย็นลูกลูกหาย
อ้าวลูกอยู่ข้าง
ลูก ลูก
ลูกอยู่ข้างนอกเปล่า
นอกเปล่าลูกอยู่ข้างนอกเปล่า
ลูกอยู่ในนี้เปล่า
ไอ้ไม่น่าใช่นะ
ตู้เย็น
เอ้ย
มีไหมเครื่องซักผ้า
เอาอันนี้คือผ้า
ไม่มี
อ๋ออยู่ไหนอะ
ลูกอยู่ไหน
ข้างนอกเปล่าข้างนอกเปล่า
อ๋อ
โอ้พ่อมาแล้วลูก
พ่ออยู่นี่
พ่ออยู่นี่ลูก
อ๋อพ่ออยู่นี่
โอ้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 โอเคโอเคลูกลูก
โอ้โห อย่าร้องนะลูกอย่าร้องนะลูกไม่ร้องไม่ร้องไม่ร้อง
ป้ามาแล้วป้ามาแล้วป้ามาแล้ว เอ๊ โอเค
โอเค
โอเคทำอะไรล้างจาน
ไป
แล้วจานหยิบจานมาใส่
โอเค
อีกอันนึง
สี่อีกอันหนึ่งอันหนึ่งใครกิน
อยู่ไหน
กินจานโอ้โห้
โอ ย
ไอ้นี่มันกินหน้าคอมเลยนี่หว่า
ก็คือเรานั่นเองแหละโอเคเสร็จแล้ว
โอเคแล้ว
ถูพื้นไหม
เอาร้องอีกแล้ว
โอ้ ร้องเยอะโอเค
ร้องอีกแล้ว มานี่ลูกลูกจ๋าลูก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 จ๋าเอเอ
โอ้อย่าร้องนะจ๊ะอย่าร้องนะจ๊ะ
เอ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 ลูกอย่าร้องนะลูกนะโอเคไปแน่ลูก
โอเค ไปหา
แล้ว
ดูดฝุ่น
ดูดฝุ่นดูดฝุ่นดูดฝุ่นนี่ไง
แล้วเครื่องดูดฝุ่นอยู่ไหน ดูโอเค
ดูดฝุ่น
เร็วเวลครับเอา
อ่ะดูดเอ้า
หยิบมาสิหยิบ
เอ้าทำไมโอเค ดูดฝุ่น
ดูดอ้าว
เอาลูกร้อง
โอ้ย
ไอ้หนูเอ็งร้องบ่อยจังวะ
จะร้องอะไรขนาดนั้นนะ
ขี้แงจังเลยโอเค
จึงโอ้
โอเคปล่อยลงไปดูดฝุ่นดูดฝุ่นเดี๋ยวแม่มาแม่มางานบ้านต้องเสร็จงานบ้านต้องเสร็จแม่มางานบ้านต้องเสร็จถ้าไม่เสร็จเราจะเป็นคนที่เสร็จเองมีอะไรอีกโอเค
ย โอ้ห้องนี้มีอะไรไหม
ห้องนี้ล่ะ ไม่มี
ไม่มี
ให้ดูดแล้วเหรอขอดูดอีกห้องนี้โอเคขี้ฝุ่นเยอะจังเลย
โอเค ยังไม่หมดอีกเหรอ
โอ้มีห้องนี้อีกเอ้าลูกร้องอีกแล้วไอ้หนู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 เอ็ง
อ๋อลูกร้องไปเร็วๆๆไปเร็วๆเร็วๆหนู เร็วๆ
ดูทีวีก่อนไหมลูกดูทีวีก่อนไหม
ดูกันนะ
ฮะ
เบบี้บอสกันนะลูกู
ดูทีวีด ทีวีเดี๋ยว
เอ้ยอีก5 นาที
ฮะ
โอ้5 นาที5 วิ5 วิ5 วิ 5 วิเร็วๆเอ้ยโอ้ยอย่าล้นดิเอ้ยอย่า
ทำอะไร 5 นาที 5 วิทำอะไรต่อ โอ๊ย ทำอะไรไม่ถูกแล้ว ไม่ทัน แม่มาเหรอ หรือใครมา
ใครมา
ใครมา ว้าย
โอ้ เดี๋ยวมีอะไรตบลงไป
ที่รักจะโหดไปไหนเนี่ยโอเคเริ่มใหม่
โอ้ โอ้มาถึงกันแล้วโอเค
อีกครั้งหนึ่งโอเคมาถึงก็ร้องเลย
โอเค
ไอ้หนูไอ้หนูไอ้หนูไอ้เงียบก่อนเงียบก่อนโอเค
โอเคโอเคโอเคเราทำ
โยนทิ้งไป
เร็ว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 กด
จาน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 
ใส่ โอเคอีกอันนึงอีกอันนึงอีกอันนึงเก็บเร็ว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 
จานจาน ไว ไวดิ
ไวไว
ไว
เร็วเร็วเร็ว
เร็วห้องนี้ไม่มีอยู่หน้าจอโอเคอีกอันนึง
อยู่ไหน เร็วโอเค
ตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้น
สามแล้วไหนไหน
ตรงนู้นตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้อีกอันนึงห้องเล่นเกมอีกอันนึงห้องเล่นเกมอีกอันนึงไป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 
โอเค ไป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 ไอ้หนูอย่าเพิ่งร้องนะลูก
เร็ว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 เก็บขึ้นมาไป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 
อย่าเพิ่งร้อง ป๋าขออะไรอย่าเพิ่งร้องอยู่ไหน
อยู่ไหน
อยู่ไหน
อ้าว
ไอ้หนู
ไอ้
ไอ้หนู
ลูกอยู่ไหนเนี่ยลูกเอาใครอยู่นี่เร็วเร็วเร็ว
โอเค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  เอ๊นอนนะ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 โอเคโอเคโยนไปเสร็จแล้วเสร็จแล้วโยนไป
เร็วเร็วเร็ว นอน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 สักทีลูกโอเคไปไป ไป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 เสร็จสวยอันนี้ถูพื้นดูฝุ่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 นเร็ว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 อีกอันนึงสวยอันนี้
โอเค ดูดฝุ่นดูดฝุ่น ดูดฝุ่น ดูดฝุ่น ฮึบ ฮึบ
โอเคเยี่ยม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 
ฮึบโอเค
อันไหนอีกอันนี้
ฮึบ
ลูกอย่าเพิ่งนอนนะลูก
โอเคอ้าวร้องอีกแล้วร้องอะไรบ่อยจัง
ลูกใจเย็นๆเร็ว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 โอเคไปถูฝุ่นถูฝุ่นถูฝุ่น
โอเค ถูฝุ่นถูฝุ่น
ไอ้ถูฝุ่นถูพื้น
ดูดฝุ่นไม่ใช่ถูฝุ่น
โอเคห้องนี้มีไหมห้องนี้ไม่มีไป
ห้องนี้ไม่มี โอเคห้องนี้
ห้องนี้ห้องนี้ห้องนี้มีไหมมีไหมห้องนี้มีไหมห้องนี้มีไหมโอเคไม่มีอ๋อนี่เสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้วแล้วไป
สำเร็จไหม ไม่มีอ๋อนี่ โอเคเสร็จแล้ว โอเคช่างมันโยนโยน
ถู ไอ้
เสื้อผ้าเสื้อผ้า
เสื้อผ้าเสื้อผ้า
ซักผ้าเดี๋ยวเมียมา
ซัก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 เร็วซักเร็ว
ผ้าไม่ซักเมียบ่นแน่โอ้โห
โอ้ เด็กร้องไห้โอ้ลูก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 จ๋า
ไปทำอะไรข้างนอก
ออกมาทำไมแต่จะปิดประตูเนี่ย
เข้าไปอยู่ในบ้าน เข้าไปอยู่ในบ้านอยู่ในบ้านอยู่ในบ้านกับป๊า
เข้ามาอยู่ในนี้นะจ๊ะ
อยู่ในนี้ เสื้อผ้า
สบายสบาย
เอาห้องนี้เข้าไม่ได้
โอ้สงสัยเป็นทางออกโอเคอันนี้อีกชิ้นหนึ่งไป
นี่ไง กางเกงยีนของคุณภรรยาที่รัก
ในห้องในห้องในห้องใน
ที่ใส่เราไม่ยอมเปลี่ยนสักที
ห้องน้องเล่นเกม
โอ้ยโอ้ยเด็กร้องไห้เด็กร้องไห้
อยู่ไหนอะ
ลูกลูกอยู่ไหน
ออกมาอยู่ในโถส้วมหรือเปล่า
ไอ้ ยสกิปปี้ไทยนะ
อยู่ไหนอยู่หลังเตียงใต้เตียง
ลูก ลูกอยู่ไหน
ออกมา
โอ้ my god
เมียจ๋าพี่ขอโทษพี่ขอโทษลูกหายลูกหายทุกคนใครเห็นลูกผมบ้าง
โอ้อุ้ยพ่อ อีก30 วิโอ้ my god
ลูก
ลูกลูกจ๋า
ลูก เอาอยู่นี่ไอ้หนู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 เอ๊ะ
เอาโอ้ลูก เร็ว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 20 วิแล้ว20วิแล้ว
เร็ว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  เร็วเร็ว
เร็ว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 เดี๋ยวเมียมาด่าเร็วเร็ว
อุ้ยไหนอะ
โอ้โอ้อะไรหาอะไร
ไม่รู้ทำอะไรต่อไม่รู้
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เก็บผ้าโอเคเก็บผ้าเก็บผ้า
เก็บผ้าเก็บผ้าใช่ใช่ เร็ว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 อีก5 วิ
เก็บเปล่า
พ่อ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 5
เก็บ
วิ5 วิ5 วิ3 2 1
ลูกเอานี่ไม่ใช่ลูกเหรอ เฮ้ยมันมาทางไหนวะแอบก่อนแอบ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 ในส้วมแอบในส้วมแอบในส้วม ปิดประตู
โอ้ยประตูก็ไม่มีที่ล็อกเลย
ปิดประตูเฮ้ย
เฮ้ย
อุ้ยขอโทษได้ไหม
แล้วทำไมไม่มาช่วยด้วยกันล่ะ
โอเค โอเค เอาลูกโอเค
ลูกไอ้ลูกร้องบ่อยจริงๆเลย
ร้องบ่อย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 โอเค
โยนทิ้งถังขยะซะเลยดีไหม
ใครรับเลี้ยงลูกผมไหมครับเอาไปเลยฟรีๆ
ให้ฟรีให้ฟรีไม่ให้ฟรีไม่คิดตังค์
ให้ฟรี
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ไม่เอาเหรอกีตาร์เอาไหม
นะอันนี้อันนี้นี่โอเคเก็บห้องเล่นเกมอีกอันหนึ่งหน้าทีวีอีกอันหนึ่งเก็บเร็ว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 กว่านี้ได้ไหมล่ะเร็วเร็วเร็วเก็บมาเอามาโอ้ยเด็กร้องเด็กอยู่ไหนออกมาสิลูก
ไปครับ หน้าทีวี ไอ้หนูไอ้หนูไอ้อยู่ไหน
ลงไงเร็ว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 มานี่มานี่มานี่เร็วเร็วเร็วหายร้องนะเร็วเร็วนะ
เอาอยู่นี่
หายร้องสักทีนะลูกลูกหายร้องนะโอเค
อุ้ยไม่รู้ตัดหญ้าก่อนตัดหญ้าก่อนแล้ว
ตัดหญ้าตัดหญ้าตัดหญ้าโอ้
โอเค โอเคเร็ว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 
ยเร็วเร็วเร็ว
เหมือนมอไซค์อีก
เร็ว
ลงไปไอ้หนูอย่าวิ่งอย่าวิ่งเอาชนแล้ว
โอ้ ยโอ้ยลูกเอ้ยเราไป
ลงไปไอ้หนูไอ้หนู ขอป้าก่อนนะขอป้า
อ๋อเด็กร้อง ลูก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 อย่าวิ่งลูกพ่อตามไม่ทันแล้วโอ้ยเร็วๆอย่าทำแบบนี้ อย่าทำแบบนี้
พ่อขอตัดหญ้าก่อน
ป้าโบไม่ชอบ
ไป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 เร็วเร็วตัดหญ้าตัดหญ้า
เร็ว เร็วเร็วใกล้ใกล้ใกล้
ไอ้หนูเอ็งอย่าไปซนไอ้หนู
กันหมดแล้วกันหมดแล้วกันหมดแล้วอย่าร้องไห้อย่าร้องไห้แค่นั้นพออย่าร้องไห้
เร็ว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  อย่าร้องเอ้ยอีกสองยอม โอ้ยเกี้ยงโอ้ยไม่
นะอย่ามาเก็บอีกอันเดียวอีกอันนึงอ๋อเด็กร้องอ๋ออย่าอยู่ไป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 เร็ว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 ทิ้งถังขยะเลยไหมล่ะ เร็ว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 โอเคสักทีนะลูกนะ
เอาไปเอาไป ตัดหญ้าตัดหญ้า
เร็วเร็วเร็วเลยอีกอันนึง
โอเคทุกคนเราต้องมีสติอย่าโลกอย่าโลก
เร็วเร็วเร็วอีกอันนึงโอเคไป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 หาอะไรผ้า
โอเค โยน ผ้า ผ้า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 
อีกอันนึงผ้าเร็ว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 ผ้าซักในอันนี้อีกอันนึง
โอเค
ห้องนอนอีกอันนึงห้องนอน
เร็ว ห้องนอนอะไรไหนห้อง stream ไม่
โอ้ยอย่ามาจีบโอ้ย
ลูก
ไปหาลูกกันไปหาลูกไปหาลูก
สนอะไรนักหนาวะฮะมันจะสนอะไรนักหนา
พ่อเดินไม่ได้พ่อเดิน
ทิ้งถังขยะได้ไหม ทิ้งแม่งในถังขยะเอ้ย
เร็วเร็ว ไอ้ เร็วเร็วเร็วโอ้ยทำอะไร
ทำอะไรทำอะไรทำไม่ถูก
หาผ้าซักหาผ้าซัก
หาผ้าซักหาผ้าซักอ่ะ
ห้องนอนโอเคอันนี้อันนึงโอเคไปหาห้องนอนไปหาห้องนอนอ๋อเด็กร้องเร็วหยุดเร็วเร็วเร็วเดินไปหาผ้าเดินไปหาผ้าเดินไปหาผ้าเร็ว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 อีก23
โอเค
วิเร็ว
โอเคโอเค
เก็บกันมาเก็บ ไปใส่อีก2
ไป
อันอยู่ในห้องนอนโอ้
ติ ดประตู
ยเข้าไป โอ้จานโอ้มามันยังไงโอเคใส่เข้าไปจะมันยังไง
เอานี่จานโอ้โหจานก็ยังไม่ได้ล้าง อยู่ไหนโอ้ยในนี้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 
โอ้นี่โอเค
ฮึบ
เร็ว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 อีก5
เกงยีน
วิอุ้ยตาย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 ลูกพ่อขอโทษ
ลูกร้อง นั่นไงไอ้หนูไอ้หนูเอ็งมานี่ช่วยพ่อด้วยไอ้หนูไอ้หนูช่วยป๋าก่อนลูกช่วยป๋าก่อนช่วยก่อนอยู่เป็นเพื่อนป๋าก่อนเดี๋ยวแม่มาเดี๋ยวแม่มา
ลูกช่วยพ่อก่อนด้วย ลูกลูกอย่าลูก
เดี๋ยวแม่มาอยู่กับป๋าก่อน เฮ้ยอันนี้เอาจริงนะทุกคนมา
มาอุ้ย ลูกก็ขยันร้องจริงเลย
มา มา ของแท้
เร็ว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 จานใส่
จานก่อนเลยนะ
จาน
เราต้องเริ่มจากจานก่อน
หยิบขึ้นมาหยิบอย่าล้น
หยิบไม่ติด
ใส่เข้ามาโต๊ะนี้อันนึงโอเค ห้องนอนอีกอันนึงมั้ง
ห้องนอนอันนี้ก่อนโอเค
โอเคอันนี้แล้วห้อง steam
โหแม่งเอ้ย
โอ้ ยห้องนอน
จะร้องอะไร
อยู่ไหนมันอยู่ไหนอะ
ลูกอยู่ไหน
โล
ฮัลโหลลูกเห่าหน่อยส่งเสียงหน่อย
บอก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 ลูก ไหนเอ้าลูกหายเอาลูกอยู่ไหน
หาลูกไม่เจออะ
เอ้ยเดี๋ยวเมื่อกี้ขึ้น
เฮ้ยลูกอยู่นี้ปะวะ ลูกอยู่ไหนโอเค
อ๋อโอ้ยลูกเอ้ยพ่อ
อุ้ย สงสัยโดนมดแดงกัด
เทพเย่โอ้ไม่ได้เจอลูกตั้งนานเลยโอ้ยจานอยู่ในห้องนอน
ไม่รอด ตานี้ เอาสักห้องหนึ่งห้องสัก
เอ้ย ห้องคอมโอเคอันนี้
โอเคไป
ไป
ก่อนโอเค
ซักผ้าก่อนซักผ้า
ซักผ้า
โอเค
ถุงเท้าเน่าๆข้างนอกอีกตัวหนึ่ง
ข้างนอกอันนึง อันนี้
ข้างนอก
แหละเก็บ
โอเค
ห้อง steam อีกอันนึงโอ้ยเด็กลอง
อยู่ไหน
เดี๋ยวนี้ ออกมา
จะฆ่ามึงเด็กเวร จะฆ่ามึงให้ตายร้องทำไมอยู่เฉยๆไม่เป็นหรือไงอยู่เฉยๆเข้าใจไหมอยู่เฉยๆ
ทำไม อยู่เฉยๆอยู่ในบ้านอย่ามาออกอย่าออกมา
โอเค ใกล้ครบแล้วใกล้ครบแล้วใกล้ครบแล้ว
โอ้ยหนึ่งนาทีเร็วๆโอเคเร็วเก็บขึ้นมาเก็บไปเร็วทัน
ทันดิ ทัน
ไหม
ต้องทัน ดูดฝุ่นด้วย
อีก โอเคดูเฮ้ยเมื่อกี้ครบแล้วเหรอ
ไม่รู้ดูดไปก่อน
โอเคเร็วโอเคอันนี้อีกอันนึงตรงนี้อีกอันนึงโอ้ย เจ้าเด็กเปรตโอ้ยอยู่ไหนลูกมาเร็วๆลูกจ๋ามาช่วยมาหาพ่อหน่อยลูก
ยาก็ยังไม่ได้ตัด
โอ้
โอเค
ยเอาเวลาไหนไปตัดเนี่ย
แม่จ๋า
แม่จ๋าช่วยหนูด้วยเอ้ยไม่ลูกจ๋าช่วยพ่อด้วย
ไม่ทันแล้ว
กลัว
ไม่ทันแล้ว ไม่ทัน
ไม่ทันเลยอะเร็ว
เร็วๆตัดก่อน
อีก18 วิพ่อเร็วโอ้เด็กน้อง
หยุดร้อง
หยุดสักทีนะลูก
หยุด หยุด
ลูกวิ่งไปไหน
หยุด
โอ้ยชีวิตโอ้ยลูกเอ้ยเอาลูก 5 วิพ่อ5
เร็วเร็วโอเค ตัด
วิ5 วิแล้ว 5 วิแล้ว
5 วิ 5 วิไม่ทันมึงไม่ทันแอบถังขยะ
จบ แอบทักขยะ
5วิไม่ทัน
แม่จ๋า
5วิ5วิ
ผมขอโทษนะ แม่จ๋าผมขอโท
อยู่ไหน
ษ
โอเคตั้งใจทุกคนอันนี้ของจริง
เมื่อของแท้แล้วของแท้แล้ว
เพื่อเมียสุดที่รักของเรา
ล้างจานล้างจานล้างจาน
เริ่มเด็ก
จะไปแล้วว่ะ จะไปแล้วว่ะ
เร็ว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 ใจเย็นใจเย็นกีตาร์ขออีกทีขออีกที
ไม่ใจเย็นใกล้แล้วใกล้แล้วโอเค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 จาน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 ไปเก็บมา แล้วก็
โอเคเด็กออกไปข้างนอกเนาะเด็กออกไปข้างนอกนะ
ทีวี ทีวีอีกอันนึงนะทีวีอีกอันนึงนะตรงทีวีอีกอันนึงนะเก็บอันนี้ก่อนโอเคทีวีแล้วก็มีห้อง stream อีกอันนึงนะ
โอเคทุกคนใจเย็นนะ
เก็บมาเก็บมาห้อง stream ห้อง stream ห้อง
ห้อง stream
stream อีกอันนึงนั่นแหละตรงนั้นแหละโอเค
โอเคเด็กร้องเด็กร้องไม่เป็นไรไม่เป็นไรอุ้มมา
เออเราอยู่ข้างนอกเก็บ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 
อุ้มมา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 
ไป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 
ห้อง stream เนาะ
ใช่ใช่ห้อง stream โอเคสวยปล่อยปล่อยเก็บมาสวย
เดี๋ยวไปปล่อยห้อง stream โอเค
ต่อไปเออดูฝุ่นดูฝุ่น
ดูฝุ่นดูฝุ่นครับทุกคนครับ
เออห้องนั้นแหละโอเคเข้าไปเข้าไป เก็บโอ้ยเก็บก็ไม่ติดโอเค
ดูฝุ่นดูฝุ่นดูฝุ่น
ดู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 เมื่อกี้ดีเลยไป 0.5ไม่เป็นไร
โอเค ได้อยู่
โอเคเก็บไปเก็บไปฟืบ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 โอเค
อีกทีหนึ่ง ห้องน้ำ
ห้องน้ำแล้วก็ห้องนอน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 โอ้ยได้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 
อย่าเพิ่งร้องอย่าเพิ่งร้องอย่าเพิ่งร้องโอเค โอเค โอเคโอเคโอเค
โอ้เด็กร้องเด็กร้องเด็กอยู่ไหนเด็กอยู่ไหน
รอข้างนอกใช่ไหมรอข้างนอกใช่ไหมเร็วลูกไอ้หนู
โอ้ใช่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 สวยสวยสวย
ป้าทำงานอยู่
ไปไป
ป้าทำงานอยู่
โอเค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 
ป้าทำงานอยู่
โอ้โอเคห้องนี้อันนึงไปช่วยดูฝุ่น
โอเค เอาเสื้อผ้าเอาเสื้อผ้าเอาเสื้อผ้า
ดูเสร็จแล้วเหรอดูเสร็จแล้วเหรอ
ดูเสร็จแล้วดูเสร็จแล้วดูเสร็จแล้ว
โอเคโอเคโอเคผ้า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 โอเคอันนี้อันนึงแล้วก็ห้องนอนอีกอันนึงเนาะ
เสื้อผ้าเสื้อผ้าเสื้อผ้า โอเค ห้อง stream ห้อง stream
ห้อง stream โอเคห้อง stream ก่อนนะห้อง stream เก็บมาโอเค
นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว
สวย แล้วก็ห้องนอนอีก
โอเคโอเคลูกร้องไม่เป็นไร
ลูกร้องอยู่ไหนโอ้ยเมื่อกี้หันหลังไปหันหลังไปเข้าไปแล้วเข้าไปแล้ว
ลูกร้อง เข้าไปในไหน
นี่เนี่ยเข้าไปในบ้านแล้วนี่เนี่ย
โอเค อย่าวิ่ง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 
โอ้ยอย่าล้นน่ะบอกตัวเองเถอะ
ไม่บอกลูกว่าอย่าวิ่ง
เคยวิ่งพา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 ปล่อยปล่อยปล่อย เก็บโอเคไป
โอเค ไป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 เสื้อจะครบแล้ว
ไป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  โอเค
เสื้อจะครบแล้วตอนนี้
โอเคอันนี้อันนี้
โอเคเสื้อจะครบแล้ว
ขาดอะไรอ่ะ
ขาดเอ้ยในห้องนอนในห้องนอนในห้องนอน
ห้องนอนห้องนอนห้องนอนโอเคสวย
เกงยีนโอ้โห
โอ้ย
ร้องอะไรมันได้จังหวะพอดีเลยมานี่
ไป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 เข้าไปเข้าไปเข้าไป
ตีตูดลายเลย ไอ้ลูกคนนี้
ถีบ เตะกระเด็นไปบ้านอื่นเลยเดี๋ยวก็
อยู่ไหนเกงยีน
โอเคโอเคสวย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 โอเคใส่
โอเค โอเคเกงยีน ใส่ไป
แล้วไงต่อ
แล้วก็ อะไรอะขาดอะไรอะช่วยดูดิ
ทิ้งขยะทิ้งขยะทิ้งขยะแล้วก็ตัดหญ้าตัดหญ้า โอเคทิ้งขยะสวยตัดหญ้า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 เร็ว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 
โอเคเฮ้ยจบเลยเฮ้ยจบเลยสวยสวย เวลาทัน
เร็ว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 ไปก่อนไปก่อนไปก่อนสวย
ทันนะเนี่ยทันนะเนี่ย ทุกคนทันนะ
สวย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 โอ้ย
เอาโอ้โหหยุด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 เดี๋ยวนี้หยุดเดี๋ยวนี้หยุดเดี๋ยวนี้หยุดเดี๋ยวนี้
เร็ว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 
โอเค เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ทุกคนได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่เว้ย
ตาตาอย่าตาอย่าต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 าเร็ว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 
เฮ้ย เรียบร้อย ตอนนี้จบแน่
ลูกอย่าร้องขอร้องขอร้องแค่นั้นแหละขอร้องแค่นั้นแหละอย่าร้องเลยลูกอย่าร้องเลยลูกอย่าร้องเลยลูกลูกลูกอย่าร้องเลยลูกลูกอย่าร้องเลยลูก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 สวย
จบ จบ จบจบ จบ
จบสักทีเว้ยจบสักที
จบแล้ว นี่ไง
Oh my god
โอ้ยผ่านไปแล้วทุกคนเหลือเวลา4 นาทีนะครับเอ้ย4 วิ
4 วิ4 วิ
Dad of the Year โอ้ย
โอ้ ยพ่อแห่งปีเลยนะครับตอนนี้
พ่อแห่งชาติพ่อแห่งปีเลยพ่อดีเด่นเลยโอเคทุกคนถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์ด้วยนะเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ไปแล้วครับผม
บ๊ายบาย